ก็สวัสดีครับ เป็นไงบ้างคู่เมื่อคืน ต่ำแรกสูงเต็ม กินหมดเลย ที่ผมให้ไว้วันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ผมจะมาวิเคราะห์คู่ของลีกออสเตรียกันนะฮะ วันนี้ลีกออสเตรีย <coughs> เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งเนาะ SV Horn กับ Austria Wienll เดี๋ยวเราจะมาดูสถิติกันก่อนนะ เดี๋ยวผมเข้าสูตรรอก่อน นี่อันนี้เป็นหน้าสูตรนะ หน้าสูตรเนี่ย มันจะมีตรงซ้ายบนเห็นไหม เข้าใช้งานสูตรทีเด็ดประจำวัน โหลดแอป ทางเข้าเว็บ ทีเด็ดประจำวันนี่เรามีทุกวันนะ ทุกวันเลย แล้วก็ถ้าใครแบบไม่อยากเข้าสูตรผ่านเน็ตเนี่ย โหลดแอปไปใช้ได้เลย ใช้งานง่ายด้วย ป่ะเดี๋ยวผมรอคำนวณให้ดูวันนี้ คู่ SV Horn เจ้าบ้าน SV Horn เจ้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คสถิติกันก่อน โอ้โห ห้านัดหลังสุด SV Horn ยิงไปสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลูกเนาะ แล้วก็ลำดับคะแนนของ SV Horn อยู่อันดับที่ สิบสอง มีคะแนนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ แต้มนะฮะ อันดับที่ สิบสอง คะแนนรวมทั้งหมด ยี่สิบ แต้ม โอเค เรามาดูฝั่งของ Austria Wienll Austria Wienll นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนาะ Austria Wienll ห้านัดหลังสุดนะครับ ยิงไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันดับ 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 โอ้โห อันดับที่ สิบหก ด้วย อันดับที่ สิบหก มีคะแนนอยู่ สิบห้า แต้ม อืม มาดูกันนะครับ วันนี้เจ้าบ้านน่าจะต่อแน่นอนนะ เจ้าบ้านน่าจะต่อแน่นอนเลย เอานะครับ จากที่ผมดูนะ เจ้าบ้านต่อ ต่อปอนะฮะ แล้วก็ สกอร์สูงต่ำ สกอร์สูงต่ำ ต่อไปที่สามลูกเลย เอาแหละ วันนี้คู่นี้น่าลุ้นนะ ไปเรามาคำนวณกัน เห็นไหมฮะ ตัวสูตรนี่คำนวณง่ายเลย ผ่านมือถือเลยนี่ ผมใช้กับมือถืออยู่ เอานะครับ วันนี้สูตรให้ไปที่โอกาสที่จะมีสกอร์สูง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำสูงแรกนะ สูงแรกอย่างเดียวด้วย โอกาสเจ้าบ้านชนะเท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ สกอร์ สกอร์ โอกาสเปอร์เซ็นต์ชนะมัน มันน้อยไปอ่ะ มันไม่ มันไม่แน่ใจทั้งสองทีมเลยอ่ะ เป็นผมนะ ผมจะเลือกไปสูงแรกอย่างเดียวเลย ไปคืนนี้ผมจะกดไปที่สูงแรกนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เรากลับมาดูกัน แล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจติด สนใจสอบถามเกี่ยวกับตัวสูตรนะ ติดต่อกับทางเราได้ เราสามารถแนะนำได้ครับ คลิกมาที่ใต้ล่างเลย เนาะ เรามาสอบถามกันก่อน ว่าเอ้ยเออคุณได้อะไรบ้าง เสียอะไรบ้าง นะครับ วันนี้มาลุ้นกัน เจอกันครับ สวัสดีครับผม